ดูคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับครูปุ๊อีกแล้วนะครับกับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊นะครับ วันนี้ครูปุ๊จะมา พาเขียนโปรแกรม การทำงานนะครับ บทที่ 5 เรื่องศิลปิน นะครับ จะเป็นการเขียนโปรแกรมโดยให้นักเรียนนี้ ขีดเส้น วาดเส้นนั่นเองนะครับ วาดเส้น ตาม ให้เขียนคำสั่งวาดเส้น ตามบล็อกที่กำหนดให้นะครับมีพื้นที่การทำงานนะครับให้เราแล้วก็ มีอยู่4บล็อกนะครับ4บล็อก จากนั้น ให้พวกเราเนี่ย วาดเส้นตามดูลักษณะรูปภาพนะครับ สมมุติว่านักเรียนเป็นคนที่จะวาดรูปเส้นนี้นะครับก็คือให้วาดเส้นไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้านะครับวาดเส้นไปข้างหน้า100พิกเซล จากนั้นให้ หันขวา90องศาถูกไหมครับปึ๊บเดินไปแล้วก็หันขวา90องศานะครับ จากนั้นก็ให้ เดินไปข้างหน้าต่ออีก100พิกเซล เห็นไหมครับ ดูพื้นที่การทำงานครับ4/4บล็อกพอดีถูกไหมครับ นักเรียนดูแสดงโค้ดก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ move forward นะครับนี่ move forward นะครับ แล้วก็ turn right 90องศา แล้วก็ move forward อีก100พิกเซลนักเรียนสังเกตเห็นตรงนี้ครับ ทุกคำสั่งของคุณครูนะครับจะมี ตัว semicolon ตัวนี้ปิดท้ายทุกคำสั่งนะครับเห็นไหมครับ เป็นการจบการทำงานทุกครั้งนะครับ ก็คือ move forward 100พิกเซล ให้เดินไปเสร็จ100ครั้งแล้วก็จบการทำงานนะครับคำสั่งที่1คำสั่งที่2ให้ turn right 90องศานะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon ปิดคำสั่ง คำสั่งที่3 move forward อีก100พิกเซลแล้วก็ ปิดท้ายด้วยคำสั่ง semicolon จบการทำงานนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เริ่มกันเลย ไปดูครับครูเขียนถูกไหมครับไปดูเลย เห็นไหมครับนี่คำสั่งที่ถูกต้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ได้1ปริศนาไปแล้วครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับโดยใช้ คำสั่ง เดินไปข้างหน้า100พิกเซลแล้วก็ หันขวา90องศา ถูกไหมครับ อันดับที่1เราต้องตั้งค่าสีก่อนนะครับตั้งค่าสีเสร็จแล้วก็ให้เดินไปข้างหน้า100พิกเซลแล้วก็หันขวา90องศา แล้วก็เดินไปข้างหน้า100พิกเซล หันขวา90องศานักเรียนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเรานะครับ นักเรียนคิดว่าครบหรือยังครับ ดูที่พื้นที่การทำงานครูใส่ 8/8 8/8 บล็อก 8/8 บล็อกก็คือครบเต็ม ถูกไหมครับ ก็คือพื้นที่การทำงานเรามีแค่นี้คำสั่งของเรามีแค่นี้ เราเขียนไปเต็มคำสั่งแล้ว ก็ ถือว่าเสร็จ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสิ้นโปรแกรมนะครับ ดูโค้ดก่อนก็ได้นะครับ นี่คำสั่งทั้งหมดที่เราเขียนไปนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็กดเริ่มต้น เห็นไหมครับ ผ่านไปได้ ที่เขียนไปเมื่อกี้ 9 บรรทัดนะครับ รวม 12 บรรทัดนะครับ เห็นไหมครับ เอาใหม่สิ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือคำสั่งของเรานะครับ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ต่อไป เมื่อกี้เราเขียนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่คราวนี้เราสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยใช้คำสั่งสั้นลงนะครับ โดยใช้คำสั่งสั้นลงก็คือคำสั่งว่าเขาหรือว่าคำสั่งวนลูปนะครับวนลูป โดยให้ทาสีก่อน ทุกครั้งเราต้องตั้งค่าสีนะครับ แล้วก็เดินไปข้างหน้า 100 พิกเซลเหมือนเดิม จากนั้นก็เลี้ยวขวา 90 องศา โดยทำซ้ำแบบนี้ 4 ครั้งนะครับ วน 4 ครั้ง 1 2 3 4 โปรแกรมจะวนลูปนักเรียนดูโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ ว่าเขามาอีกแล้วคำสั่งของเรา for ขึ้นต้นด้วย for นะครับคำสั่งนี้ว่าเขานะครับ เริ่มจาก 0 ถึง 4 นะครับ ก็คือวน 4 ครั้ง โดยการทาสีแดงก่อนนะครับ Pen Color ทาสีก่อนนะครับ แล้วก็ move forward ไปข้างหน้า จากนั้นให้ turn right 90 องศา โดยการทำ 4 ครั้งนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ ได้รูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันเห็นไหมครับ แต่คำสั่งสั้นลงนะครับคำสั่งสั้นลงเมื่อกี้เราเขียนไป 8 บรรทัดหรือ 12 บรรทัด แต่คราวนี้เราเขียนไปแค่ 5 บรรทัดนะครับ เราเขียนไป 5 บรรทัดคำสั่งสั้นลงได้ผลลัพธ์เหมือนกัน การทำงานง่ายขึ้น และก็การแก้ไขโปรแกรมจะง่ายลงสำหรับคนที่นำโปรแกรมไปใช้นำโปรแกรมไปเขียนต่อพัฒนาต่อนะครับ เพื่อที่จะให้เขียนคำสั่งได้ง่ายลงนั่นเองนะครับไปดูกันต่อเลยครับ ต่อไปบทเรียนต่อไป รูปเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คราวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม ตั้งค่าสีโดยสุ่มสีโอ้โห ครูไม่อยากสุ่มสีเลยมันมองไม่เห็นนะครับ เอาเป็นตั้งค่าสีแดงแล้วกัน นะครับ สีแดงเหมือนเดิม เอาสุ่มสีออก ทำไมตั้งค่าสุ่มสี เพื่อที่จะ ให้นักเรียนเนี่ย เขียนนะครับ สุ่มสีได้ ก็จะแบบว่าเป็นคำสั่งที่ เดี๋ยวเราไม่ใช้สีแดงแล้วกันนะครับ จะให้สังเกตว่า เราเลือกสีแบบไหนก็คือคำสั่งนะครับ ดูโค้ดนะ นักเรียนดูโค้ดนะครับ นี่ random color เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการสุ่มสี pen color ก็คือให้ random color นะครับ เห็นไหมครับ color underscore อันนี้เขาเรียกว่า underscore นะครับเนี่ย อันนี้ underscore คำสั่งขึ้นต้นด้วย color underscore random เห็นไหมครับ ก็คือคำสั่ง random สีนั่นเองนะครับ random สี จะเป็นคำสั่งที่ เราจะสามารถ คือ โปรแกรมจะเลือกอัตโนมัติว่าจะเอาสีไหน เราไม่สามารถกำหนดได้ก็คือ random นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วครูให้เดินไปข้างหน้า 100 พิกเซลเหมือนเดิมปึ๊บเดินมา 100 แล้วก็เลี้ยวขวา ถ้าเลี้ยวขวา 90 องศา มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมถูกไหมครับ ถ้าเลี้ยวขวา 90 องศา มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมนะ ถ้าเลี้ยวขวา 90 องศา มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น เราต้องเลือก ตัวนี้ ให้ สามเหลี่ยม 60 ได้ไหม ถ้า 60 มันไม่เป็นมุมกลับ ถ้าเป็นมุมกลับ นักเรียนสังเกตดูปุ๊บ นี่คือมุมกลับ มันย้อนกลับมาถูกไหมครับ ย้อนกลับมาเราก็ต้องเลือกมุมกลับ ให้เป็น 120 องศานะครับ ให้เป็น 120 องศานะครับครูเลือก 120 องศา นะครับ ให้เป็นมุมกลับ ถูกไหมครับ จากนั้น เราก็ กดเริ่มนะครับ ดูโค้ดนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ โค้ดที่เขียนไปคือ อันดับที่ 1 ให้นับ 3 ครั้ง คือทำซ้ำ3ครั้ง วนรอบ 3 ครั้ง โดยการเลือกสีแบบแรนดอม เดินไปข้างหน้า 109 แล้วก็ เลี้ยวขวา 120 องศานะครับ โอเค ไปต่อกันเลย เห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการแรนดอมสีนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ครูไม่แรนดอมสีละ ครูเอาแรนดอมสีออกเลย ครูจะเอาสีแดงนะครับ ทำไมครูจะเอาสีแดง เพราะว่า นักเรียนจะเห็นได้ชัดนะครับ สีแดงจะเห็นได้ชัดนะครับ เริ่มใหม่ เห็นไหมครับคำสั่งเหมือนกันนะครับ คำสั่งเหมือนกันเลยนะครับ แต่เมื่อกี้เขาให้ random นะครับโอเค ไหมครับนี่ random คือตัวนี้นะครับ โปรแกรมถัดไป ตั้งค่าสีก่อนเหมือนเดิมนะครับ ถูกไหมครับ ตั้งค่าสี แล้วก็เดินไปข้างหน้า ไปข้างหน้า100พิกเซล คราวนี้ เราก็ เลี้ยวขวา120องศาเหมือนเดิมถูกไหมครับ เหมือนโปรแกรมที่แล้วเลยนะครับ120องศา แต่คราวนี้ ครูจะให้โปรแกรมเขียนเพิ่มนะครับ โดยการทำซ้ำอีก4ครั้ง ตอนแรกมันจะวนซ้ำ3ครั้งก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ครั้งเสร็จแล้ววนซ้ำ4ครั้ง โดยการเดินไปข้างหน้า100พิกเซลแล้วก็ เลี้ยวขวานะครับเห็นไหมครับ ได้ไหมครับ แล้วก็เลี้ยวขวา นะครับ แบบนี้นะครับ ไปลองดูว่าจะถูกหรือเปล่าหรือว่าเราต้องใส่ในนี้ แบบนี้ได้ไหม ก็คือโปรแกรมทำซ้ำซ้อนกันนะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ เดี๋ยวลองแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ถูกเราก็แก้ไขได้นะครับ โอเค เริ่ม เห็นไหมครับ แบบนี้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่ เดี๋ยวลองแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองแบบนี้ด้วยก็คือการเขียนโปรแกรมเราสามารถ เขียนได้แบบหลายแบบนะครับเราสามารถเขียนได้หลายแบบลองดูครับ ลองผิดลองถูกไปได้นะครับ แบบนี้ไม่ถูกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นการเขียนที่แบบ โอ้โหได้รูปใหม่เลย เห็นไหมฮะ ได้รูปใหม่มาเลยนะครับ ไม่ถูกนะครับเราก็แก้ไขใหม่แบบนี้ อันนี้คือโปรแกรมที่ถูกต้องนะครับอันนี้คือโปรแกรมที่ถูกต้องก็เราก็ เขียนแบบนี้นะครับ ตามโปรแกรมนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ถูกต้องแสดงโค้ดทั้งหมด52บรรทัดนะครับโค้ดที่เราเขียนไป นะครับรวมทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็แบบนี้นะครับโอเค เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ ขอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับวิทยาการคำนวณชวนคิดบายครูปุ๊สวัสดีครับ